ก็ครบ500แล้วล่ะแต่ว่าทุกคนชำระเงิน ให้หน่อยได้ปะอีกประมาณสักนิดหน่อยนะคะเลขมันจะได้ลง สวยๆหมายถึง จำนวนยอดเงินจะได้ลงสวยๆนะคะสำหรับ500ออเดอร์มาชำระเงินกันคนละออเดอร์ก่อนสำหรับใครที่กดไปชำระพร้อมกันเดี๋ยวนี้5 4 3 2อุ้ยขอบคุณนะคะพี่จอยขอบคุณครับขอบคุณนะคะนี่คืออยู่กันมาจนจะจำชื่อแฟนคลับได้หมดจำชื่อไม่ได้ต้องจำแอคด้วยไม่ว่าจะเป็นใน แอป X หรือว่าในแอปไหนๆก็ต้องจำด้วยนะคะ มาฮากิตาโอเคทุกคนคะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะขอ จะอีกนิดนึงก็ได้ ขออีกนิด หิวข้าวอ่ะ จะขออีกนิด เดี๋ยววันนี้จะมี ช่าง คนที่จะเป็นคนแต่งหน้าและทำผมของพี่ฟ้านะคะก็จะเป็นคนเดียวกันเลยก็คือโฟกเฟกนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้โฟกด้วยในการที่จะแต่งหน้าพี่ฟ้าในทุกๆงานที่ไป เนาะ ก็อย่างที่บอกว่า หลายๆอย่างเราก็จะทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเดี๋ยวช่วงเที่ยงช่วงบ่ายๆมั้งที่เดี๋ยวโฟกจะลองมา fitting หน้าผมกันดูอีกทีนึงว่าเราจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไร ว่าจะเป็นเช่นไร คิดถึงเกี๊ยวอย่าพูดดิ เดี๋ยวน้อยอ่ะตอนนี้นะคะไปไปมามาเราได้ไป522ออเดอร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ช่วยกันกดตะกร้าให้พี่ฟ้าจนครบจริงๆอันนี้พี่ฟ้าไลฟ์ไปกี่นาทีเนี่ย ไลฟ์ไป ครึ่งชั่วโมง31นาทีนะคะ F ให้กันตั้ง 50,000 เนี่ยเก่งจังเลยอ่ะเก่งมากๆเลยด้วย ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้านะคะจะขอลงไลฟ์ไปเตรียมตัวนิดนึงซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่ทุกคนมากดตะกร้าเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับทริปการไปคานส์ในครั้งนี้คานส์ <laughs> มันคานธรรมดาไม่ได้มันต้องคานส์อย่างเงี้ย รักทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่ฟ้ารู้ว่าทุกคนรับรู้ได้ว่าพี่ฟ้าทำงานเยอะทำงานหนักจริงๆในช่วงนี้ก็พยายามส่งมอบ energy บวกๆให้กันนะคะเวลาที่เข้าไปใน เห็นในช่วงนี้ไม่ได้ตอบ ในด้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อ่านนะคะ คือเข้าไปอ่าน ทุกวันบางทีก็เข้าไปอ่านก่อนนอน แต่บางทีก็ไม่ได้พิมพ์อะไรกลับไป แต่บางทีก็เห็นแบบทุกคนพยายามพิมพ์มาแบบว่าเป็นกำลังใจรักอิงอิงนั่นนี่นู่นจะบอกว่าอ่านตลอดนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้พิมพ์อะไรตอบกลับไป รวมถึงในการใส่แฮชแท็กอิงฟ้ามหาชน หรืออิงฟ้าภาษาอังกฤษ ของ inter fan ที่ ทวิตให้เราในแอป X ในทุกๆวันในทุกๆเช้าที่แบบหลายๆคนพยายามให้ขึ้นเทรนด์บ้างอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็เข้าไปอ่านตลอดนะคะ มันก็เป็น กำลังใจ ออนไลน์อีกหนึ่งอย่างที่ได้ผลมากๆเลยนะคะ Thank you in the fans for encourage, for love, for support me. Thank you. I love you so much. I want you to know I love you so much. And I can ปิดไงวะ And I can touch everything you do for me. Everything you do for me. I see. ทุกคนไปแล้วนะคะ ช่างมาแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวจะต้องแพ็คกระเป๋าด้วย รักทุกคนมากๆ Have a good day, guys. Take care of yourself. Love yourself. โอเค รักทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดอาจจะได้ดู ตอนที่พี่ฟ้า หน้าช้ำ ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดอาจจะได้ดูพี่ฟ้าตอนอยู่ที่ สนามบินก็ได้นะ เพราะฉะนั้นรีบไป F กลุ่มปิดกันเยอะๆนะคะ สมาชิกตอนนี้น่าจะเกือบๆ800 หรือ 800 ไปแล้วหรือยังไม่รู้ รอดูในกลุ่มปิดนะคะ บ๊ายบาย ไม่อยากไป ไม่อยากไป ไม่อยากไป